การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง ในเช้าของวันใหม่ ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต้องสู้ เพื่อให้ได้มา
สวัสดีค่ะ พบกับอิสระชนคนเมืองกุมอีกแล้วนะคะไม่ได้คุยกันนานเลยนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาเจอกันที่ในสวนหลังบ้านนะคะ หลังจากที่เราห่างหายจากการทำสวนไปนานเลยนะคะ หลายเดือนเลยนะคะ แล้วก็พาทุกคนไป เลาะตามริมป่ามั่งไปดูวัดบ้างอะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้ก็ กลับเข้ามาในสวนอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะมลพิษข้างนอกเยอะมาก ก็ไปเลาะมากๆทำให้ สูดดมเอา PM 2.5 มาเยอะ แล้วก็ เชื้อไข้หวัดก็ติดตัวมาตอนนี้ก็เพิ่ง เป็นหวัดมานะคะ ก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็เลยถือโอกาส เข้ามาดูแลสวนเข้ามาดูสวนนะคะ หลังจากที่เราห่างหายไม่ได้ทำมาหลายเดือนเลยนะคะสวน วันนี้ก็จะมาปรับปรุงทำสวนทำอะไร ใหม่ด้วยนะคะ ก็ต้นไม้ที่ไม่ได้ดูแลนะคะ ไม่ได้ดูแลแล้วก็มันไม่สวยนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรจะโชว์สักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็ถือโอกาสมาคุยกันนะคะ กลับมาคุยกันอีกครั้ง หลังจากที่เราไม่ได้คุยกันนานเลยนะคะกลัวว่าทุกคนจะเบื่อนะคะ ก็ ดูแต่เพลงฟังแต่เพลงกันนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำสวนทำอะไร อีกครั้งนะคะ แล้วก็มีบ้างนะคะที่ออกไปข้างนอกนะคะ หลังจากที่ ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะมีบ้างไปเที่ยวข้างนอกบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พอดีพี่สาวซื้อไม้ไผ่มาให้ 20 ลำนะคะ ก็ อยากจะพาทุกคนดูนะคะว่าไม้ไผ่ที่พี่สาวเอามาให้ 20 ลำ เราจะเริ่มต้นทำสวนใหม่ด้วยการเอาไม้ไผ่ 20 ลำเนี่ย มาทำอะไรนะคะ แล้วก็พาดูต้นไม้ที่พอดูได้อะไรพวกนี้นะคะ มาดู ส่วนที่ยังไม่สวยก็ขอเวลาหน่อยนะคะเดี๋ยวก็จะค่อยๆถ่ายนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคน ไปดูกันนะคะว่าตอนนี้เราเริ่มทำอะไรได้แล้วบ้างนะคะ เสียงยังไม่ดีเท่าไหร่เลยนะคะเพิ่งจะหายจากการเป็นหวัดมานะคะก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่หรอกนะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะนี่คือโครงไม้ไผ่ที่เราเอาไม้ไผ่มาทำก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมด 20 ลำนะคะ ก็มี แบ่งไปทำอย่างอื่นมั่งประมาณ 3-4 ลำนะ อันนี้ก็ทำให้มันเป็นโครงแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ก็เอาตาข่ายเก่าอะ ตาข่ายเก่าที่เรามีอยู่แล้วเคยใช้อยู่แล้วอะเอามาคลุมไว้ด้านบน แล้วมันมีอยู่แค่นี้นะคะ มันไม่พอ แล้วก็เอาสแลน อันนี้สแลนตัวนี้จะเป็นตัวหนาม บังไว้ฝั่งนู้นนะคะ พอดีมันมีของเก่าอยู่ก็เลยเอามาใช้นะ ตัวนี้ก็เป็นตาข่ายกันแมลงเหมือนกันแต่เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็คลุมไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นโครงที่เราทำมาแล้ว แล้วทีนี้มันโครงมัน ยังเหลืออยู่อ่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปสั่งสแลนแบบ เอาแบบ 50% นะคะกะว่าจะมาคลุมให้หมดตัวนี้ให้มันเป็นโรงเรือนไปเลยนะคะ ตอนนี้คือเราทำโครงไว้ก่อนแบบนี้นะ อย่างน้อยสแลนที่เราทำไว้อย่างน้อยถึงมันจะกันแมลงตัวเล็กๆไม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่ามันก็น่าจะกันพวกนกได้นะคะ พวกนกพวกกระรอก เพราะว่านกกับกระรอกมันเยอะมากนะคะ เราจะคุมให้หมดนี่เลย เพราะว่า ว่าจะลงบวบเหลี่ยมด้วยนะคะ เพราะบวบเหลี่ยมนี่ เวลาเป็นลูกมาเนี่ยเราจะไม่ทันนกสักทีนะคะ ว่านกก็ชอบมาจิกกินบวบเหลี่ยมเรานะคะตอนนี้ก็ทำโครงไว้คลุมไว้ ก็เลยเอา ตัวนักราชตัวนี้มาฝากแขวนไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีเยอะแล้วมันไม่มีที่จะแขวนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรั้วฝั่งใครที่จำได้คลิปล่าสุดที่เรา ล่าสุดที่ทำสวนนะคะ ก็จะมี ตัด จัดการกับรั้วฝั่งนี้นะคะ ใครที่จำได้ใครที่ดูคลิปทำสวนล่าสุด คือมันจะกิ่งไม้มันจะขึ้นมาคลุมพวกก้างปลาพวกอะไรมันขึ้นมาคลุมฝั่งนี้หมดเลย ก็เลยจัดการถางตัดมันออก สวนฝั่งนี้ไม่ใช่สวนเรานะคะ ฝั่งข้างๆเนี่ยเจ้าของสวนเขาไม่อยู่ไม่มาดูแลเลยนะคะ แล้วก็ต้องรับภาระตรงฝั่งรอบๆข้างรั้วนี้ไปนะ ก็เดี๋ยว เอาสแลนบังไว้กันไก่กันอะไรของสวนข้างๆเข้ามานะคะ ถ้ามีกิ่งไม้กิ่งอะไรยื่นมาก็ขยันขยันเล็มออกหน่อยละกันนะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะทำเป็นโรงเรือน คลุมไปเลยนะคะ ถึงมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็มันก็น่าจะได้ในระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็พอดีไม้ที่ตัดแล้วมันได้น่าจะทำเป็นหลักได้ก็เลยเอามาทำเป็นหลักเผื่อว่าเราจะทำค้างผักค้างปลูกผักที่มันเลื้อย อะไรพวกนี้ได้นะคะ ตอนนี้สแลนที่เราสั่งไว้แบบ กรองแสงได้ 50% ก็มาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะทีนี้เราจะมาแกะดู เราสั่งมาแบบ หน้ากว้าง 2 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 2 เมตร แล้วก็ ความยาว 10 เมตร เราสั่งมาหมด 20 เมตรนะ สั่งมา 2 ชุดนะคะ ก็ มันเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปใช้งานอย่างอื่นได้อีกนะ ตอนนี้เราจะเอามาคลุมเป็นโรงเรือนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดู เนี่ยค่ะ เราสั่งมาแบบ หน้ากว้าง2เมตรนะคะหน้ากว้าง2เมตรความยาว10เมตรเราสั่งมา2ชุดนะคะเดี๋ยวเราจะ มาคลุมดูกันนะคะว่ามันจะพอไหมนะคิดว่ามันน่าจะพอนะคะ20เมตรเพราะว่าเราก็มีตาข่ายกันแมลงของเราคลุมไว้แล้วส่วนหนึ่งนะคะทีนี้เราก็มาเก็บช่วงที่มันเหลือที่ยังไม่ได้คลุมกันนะคะเรามาดู
การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง ในเช้าของวันใหม่ ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต้องสู้ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการสู้กันนะ สู้เพื่อความฝันสู้เพื่อคนที่เรารัก สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวเราเอง ท้องฟ้าในทุกๆเช้าไม่ได้สวยงามเหมือนเดิมทุกวัน แต่ความหวังและความฝันจะไม่มีวันเปลี่ยนเหมือนท้องฟ้าความหวังและความฝันจะสวยงามในใจฉันตลอดไป การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง ในเช้าของวันใหม่ ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต้องสู้ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการสู้กันนะ สู้เพื่อความฝันสู้เพื่อคนที่เรารัก สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวเราเอง ท้องฟ้าในทุกๆเช้าไม่ได้สวยงามเหมือนเดิมทุกวัน แต่ความหวังและความ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็คลุมโรงเรือนของเราไป ได้ประมาณ 80% แล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวเราเอาลวดเกี่ยวไว้ช่วงที่มันเป็นรอยต่อนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเอาไปหาด้ายไหมพรมเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วนะ เราจะเอามาเย็บส่วนที่เป็นช่องเป็นรอยต่อนะ เย็บให้มันติดกันนะคะ เพราะว่า ตัวด้ายไหมพรมเนี่ยเราคิดว่ามันก็ ทนแดดทนน้ำ ได้ระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเคยใช้มาแล้วนะ เราจะไปเอาด้ายไหมพรมนะคะมาเย็บต่อส่วนที่มัน เป็นช่วงต่อๆกันที่เป็น ตัวสแลนนะคะ ต่อๆกันตรงเนี้ย เราจะมาเย็บให้มันปิดไม่ให้มันมีรอยโหว่นะ แล้วก็ตัวข้างล่างตัวสแลนที่มันเป็นช่องเนี่ยเราก็จะหาตัวสแลนเศษๆที่เหลือๆนะคะ มาเย็บต่อๆกัน ให้มันปิดคลุมให้หมดเลยนะคะ ช่วงนี้ นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราลงทุนไปแล้วก็มีตัวสแลนกันแดดหน้ากว้าง 2 เมตร ยาวผืนละ 10 เมตรนะคะ เราซื้อมา 2 ผืนก็ 335 บาทนะคะ มันชุดละ 170 บาท ก็ได้ส่วนลดมานิดหน่อยนะคะ ก็ส่วนลดมาแค่ 5 บาทเองนะ ส่วนไม้ไผ่นี่ก็พี่สาวซื้อให้มา 20 ลำนะคะ ก็ยังไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะคะ ตอนนี้เราเริ่มต้นที่ราคา 335 บาทอยู่นะคะ ส่วนลวดนี้เราก็ ไปเก็บลวดเหลือๆนะคะ ของเราที่เรา เหลือใช้จากที่มันชำรุดแล้วเราก็ไปแกะออกมาแล้วก็มาใช้ได้นะคะ ส่วนด้ายไหมพรมก็เป็น ไหมเหลือๆที่เราใช้เอามาถัก เสื้อถักผ้าถักตุ๊กตาเล่นอะไรพวกนี้นะคะ หลังจากที่เราทำสแลนช่วงข้างบนเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาทำค้างเล็กๆไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับปลูกบวบนะคะ ปลูกบวบเหลี่ยมไว้กินนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาข้างล่างเตรียมดินข้างล่างสำหรับปลูกผักกันนะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้ ก็แดดก็ร้อนมากแล้วนะคะ เราคิดว่าเราจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา ทำส่วนที่เหลือปิดช่องต่างๆให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หาสแลนเก่าๆที่ไม่ใช้นะมาปิด ส่วนที่ยังไม่ได้ปิดนะคะ ก็คิดว่าจะคลุมให้หมดเลยนะคะ กันไม่ให้นกนะคะเข้ามากัน แมลงตัวเล็กเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะกันได้ไหม แต่ว่าคิดว่าพวกตัวใหญ่ๆ พวกผีเสื้อพวกอะไรเนี่ยก็น่าจะกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งคลิปถัดไปนะคะ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมดินปลูกผักกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้
สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวเราเอง
สวัสดีค่ะ
ท้องฟ้าในทุกๆเช้าไม่ได้สวยงามเหมือนเดิมทุกวัน แต่ความหวังและความฝันจะไม่มีวันเปลี่ยนเหมือนท้องฟ้า ความหวังและความฝันจะสวยงามในใจฉันตลอดไป